เออ
เชื่อว่าหลายคนยังออกจาก เอ็ม วี ไม่ได้ เธอ เธอมันเหนือสมชื่อจริงๆ
<laughs>
แจม
ครับพี่
เอาจริงนะอันนี้ในฐานะตัวแทนชาวบ้านเลยนะ ดูตอนแรกแอบไม่เข้าใจว่าแจมเป็นไรวะ
<laughs>
น้องเหนือเขาสวยขนาดนี้เป็นไรทำไมไม่ตอบเขาล่ะ ทำไม ในหล่อแต่ในใจร้ายวะ แต่พอดูจบแล้วว่าเฮ้ยกอดทีไว้น้องชาย เป็นไง
เข้าใจเข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วใช่ไหม
เป็นไงหลังดูจบรู้สึกไงบ้าง
โห อ่ะ เดี๋ยวนะ ผมอ่ะ ก็ก็อ่ะโอเคหน้าตัวเองแหละแต่ว่า ทุกมีใครตั้งใจฟังเพลงจริงๆไหมเมื่อกี้ รู้สึกว่าจะดู <laughs> ดูพระเอก พระเอกอักษรย่อจอจานตลอดเลย
ก็ก็นายเซ็ตผมมาหล่อขนาดนั้นน่ะ
เอาจริงๆตื่นเต้นพี่แล้วเมื่อกี้นั่งดูคือแบบ มันหลายอารมณ์อ่ะมันมีอารมณ์ตั้งแบบตอนที่แบบ
อืม
part เขารักกันเราเราเราลองแบบดูไม่ที่ไม่ใช่แบบเป็นในฐานะตัวละครอ่ะดูเป็นคนดูอ่ะ
เออ เออ
มันก็จะแบบโหหลายอารมณ์จังวะแล้วพอไปเจอช็อตนั่นแหละ โอ้อย่างดึงเลยอ่ะ
ไม่แต่คือแจมเป็นนักแสดงที่เก่งด้วยไง พอเวลาเล่นเล่าเรื่องอะไรเงี้ยคนก็เชื่อว่าเออดูอบอุ่น ดูแบบดูเป็นผู้ชายอบอุ่นเนี่ยเวลาเข้าคู่ดูก็รักกันดีนี่หว่า
ครับ
มันดีแล้วด้วยไปกับเสียงร้องและเนื้อร้องที่ก็ทำมาแบบอย่างดีอ่ะ
ครับโอ้ใช่พี่
คนก็อินก็เชื่อไง
ใช่แล้วคือแบบเพลงดีมากผมบอกแล้วว่าผมชอบตั้งแต่ตอนฟังดับแรกเลยอะ
อืม
ผมชอบมากๆแล้วแล้วมันคือแบบเออมันคือมันคือตัวตนเราอะ
เออ
แล้วยิ่งแบบ เงียบๆใน เอ็ม วี อย่างนั้นอะตัวตนผมเลย คือทุกคือทุกอย่างมันใช่อ่ะมันใช่หมดตั้งแต่แบบเรื่องเนื้อเพลงเรื่องดนตรีจนมาถึงเรื่องการแบบเรื่อง
เออ
เอ็ม วี อ่ะ
เออ
มันใช่อ่ะพี่
อะไรนะ
อะไรนะ
ฟินมากหล่อมากเท่ที่สุดเลย
ฟินมาก
เก่งที่สุดเลย
ถ้าอย่างนี้ เข้าไปปั่นกันเยอะๆเลยตอนเนี้ยปั่นกันเลย
เออ ยอดพุ่งยอดวิวเนาะพี่เชื่อเลยว่าคนน่ะต้องกลับไปเก็บรายละเอียดอีกหลายมุมเลยเพราะว่าทั้งในเรื่องของการแสดง
ครับ ครับพี่
เนาะ acting method ต่างๆที่แบบว่าเอ๊ะทำไมซีนนี้แจมถึงเล่นความรู้สึกนี้
ครับครับ อ่า
เพราะว่ามันถูกเล่าเรื่องไว้ในหลายหลายรูปแบบ
เยอะมากพี่
มากๆใช่
ใช่
จังหวะเห็นจังหวะเจอแล้วมันจะมีการเก็บรายละเอียดในเรื่องของข้อความบางข้อความที่บางทีเราก็อ่านไม่ทันกับข้อความกับ
ใช่ครับ
acting ที่เล่น
อ่ะใช่ครับ
อันเนี้ยต้องกลับไปเก็บรายละเอียด
แม้กระทั่งแบบบางเออคือความยากของการถ่าย เอ็ม วี มันจะไม่เหมือนละคร
ใช่
ละครจะย่อยแบบนึงแต่ว่าละครด้วยความว่าเนื้อเรื่องเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ยมันมาด้วยกันเยอะมากมันมายาวเลยแต่ว่าพอเป็น
อ่า
เอ็ม วี อ่ะมันมาอยู่แค่เนี้ย
อืม
แล้วมันเล่าเป็นฉาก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 อ่ะดังนั้นแบบ story เราในหัวมันต้องแน่นมากๆอ่ะ
โอเค
ลองไปหาดูลองไปดูดีๆว่ามันรู้สึกยังไงกันแน่แล้วความยากที่บอกไปตอนแรกอ่ะที่ผมว่าจะเล่าให้ฟังอ่ะคือเล่นกับน้องไบอ่าน้องเบคอนเนาะใช่ไหมเนี่ยน้องเบคอนนะ
อืม น้องเบคอนน้องเบคอน
น้องเบคอนเมื่อกี้คือลากฉุดกระชาก
นั่นแหละอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ถ่ายถึงยี่สิบชั่วโมงมีส่วนไหม
เฮ้ยอย่าไปโทษน้องอย่าไปโทษน้อง
อย่าไปโทษน้องโอเค
โทษเราดีกว่า
โอเค เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ยคุณกรีดให้กับแจมไปแล้วผมอยากให้คุณกรีดให้ใครอีกรู้ไหม น้องเหนือครับเก่งมากๆ
ดัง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 
น้องเหนือ
เออ
ตอนแรก ที่เราแบบว่าเอ๊ะเหนือเป็นใคร ในครึ่ง เอ็ม วี แรกแบบอุ้ยเหนือสวยจังเลยทำไมทำไม ใจร้ายจังเลยแจมเชื่อไหมครึ่งหลังพี่เชื่อว่าหลายคนที่ยืนอยู่ข้างหลังอยากหยิกหลังน้องเหนือเหมือนกัน
ครับ <laughs>
อยากหยิกอยากหยิกแต่เก่งมากเล่นให้คนเชื่อและอีกอย่างหนึ่งอยากให้ทุกคนส่งเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทีมงานทุกคนใน เอ็ม วี นี้ครับผม ออกมาดีมากๆเพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปดูอีกหลายๆรอบเลย
ใช่ครับพี่
แต่วันนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยทางไลฟ์สดภาพกลับมาเหมือนเดิมแล้วเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ดูสิ่งที่พิเศษอีกหนึ่งอย่างเพราะว่าแจมจะร้องเพลงนี้สดๆบนเวทีแห่งนี้ครับ
อ่าฮะ อ่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ครับเราส่งแจมรชตะลงไปเตรียมตัวก่อนครับขอเสียงให้แจมรชตะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่เราจะได้ดูโชว์แรกกันในวันนี้แต่ว่าวันนี้ เนื่องจากพี่น้องดาราเราก็มากันหลายท่านถามความรู้สึกกันสักหน่อย ว่าหลังจากที่ชม เอ็ม วี กันไปแล้ว พี่เกลือครับพิธีกรอันดับหนึ่งของช่องวันสามสิบเอ็ด
แหม
Stand up ครับพี่
ครับผมครับผม
รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ชม เอ็ม วี เมื่อสักครู่นี้
หล่อมากครับ
ขอบคุณครับพี่
แจม
แจมโอเค
นะฮะก็คือแน่นอนเห็นทุกศักยภาพที่น้องมีเลยแล้วการร้องเพลงก็คือเก่งขึ้นมาก
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเรื่องราวดีดูเอ็ม
ครับ
วี จบเป็นห่วงกลัวใครจะมาหยิกหลังน้องเขา
ใช่ไหมนี่ เดี๋ยวน้องเดินออกจากงานนะฮะ
นะฮะ
ขอกาดสี่คนครับขอกาดสี่คน
เตรียมการขอการนะฮะอาจมีการป่าทุเรียนใส่น้องได้
ครับผม
นะฮะก็คือเรื่องราวดีนะฮะบทเพลงเพราะๆแล้วผมเชื่อว่าหลายคนก็คงมีอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกัน
ครับ
คือเรื่องราวเนื้อเนื้อหาเพลงผมว่าหลายคนจะทัดใจกับกับเนื้อหาเพลงได้
ครับ
คือบางครั้งเราไม่รู้จะปฏิเสธเขายังไง
อืม
นะ
อืม
มันก็แค่ไม่ได้ตอบออกไปอะไร
ใจหนึ่งก็ยังรักแหละเอาจริงปะ
เออ
นิดนึงอะแต่แบบ
ใช่
ก็รู้อยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่แล้วก็แค่เห็นจาก react ก็รู้แล้วว่าผลงานของแจมทำออกมาได้ดีแค่ไหน
ถูกต้อง
ใครชอบขอเสียงสักนิดหนึ่งฮะ เออชอบชอบชอบดีมากครับ
ชอบนะพี่เกลือชอบนะ เพราะฉะนั้นฝากพี่เกลือกลับไปปั่นยอดวิวให้น้องด้วย
ครับ นี่ปั่นอยู่ฮะเมียพี่ก็กดไปหลาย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 ครั้งแล้วนะฮะ
โอเค ขอบคุณมากครับพี่เกลือครับขอเสียงพี่เกลือครั
ครับ
บ มาถึงไดมอนด์กันบ้างดีกว่าไดมอนด์
ครับ
stand up ครับน้องชาย
ครับผม
แหม่เด็กราชบุรีนี่หน้าตาดีทุกคนเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วมันเป็นแน่นอน
บางคนใช่ไหมพี่
ครับ
รู้เลยไอ้บางคนคนนั้นน่าจะผมแหละ
ครับ
ไดมอนด์
ครับผม
เมื่อกี้ฟังเพลงของพี่ชายดูเอ็ม
ครับ
วี ไปแล้วรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าโดนใจมากเลยพี่โดนใจโดนใจ
โดนใจ ทำไมเราเคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์นี้หรือว่าอย่างไรเล่า
ไม่เคยแต่ว่าฟังเพลงแล้วรู้สึกอกหัก
ใช่ไหม
เออมันรู้สึกมันรู้สึก
ถ้าเราถ้าเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องเจอในชีวิตเนี่ยเราต้องเจอกับเหตุการณ์ผู้หญิงทำกับเราแบบนี้
ใช่ อืม
เราทำไงเรายังมีหน้าซื้อยาไปให้เขาอีกไหม
ทำไง ทำแบบพี่แจมไง ฮะ
เออส่วนใหญ่เราทำผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงทำกับเราเหรอเออถ้าเป็นเราเมื่อกี้เนี้ยเราจะทำไงดี
ผมว่าเป็นวิธีที่ถูกต้อง
เราก็จะเลือกทำแบบแจม
ใช่ อ่านอ่านไม่ตอบ
อ่านแต่ไม่ตอบเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นวิธีที่ผมว่าน่าจะเป็น เจน t l e m แมนมากที่สุดละ
นี่เจนเทิลแมนมากที่สุดแล้วแบบนี้เนาะ
ครับ
โอเคถือว่าชอบไหมเพลงนี้
ชอบชอบมากครับ ชอบมากครับ
ฝากแฟนๆหน่อยให้ไปแบบติดตามเพลงของพี่ชายเรา
ครับผม ครับผมก็ฝากเพลงอ่านแต่ไม่ตอบของพี่แจมด้วยนะครับผมผมก็บอกเลยว่าผมก็อยู่ทุก อยู่ใน process เองแต่ว่า
ครับ
ฟังเฉยๆผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่แจมเขาแบบ
ครับ
มีทางแบบมาทางศิลปินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากด้วยนะครับเพลงอ่านแต่ไม่ตอบพี่แจมตั้งใจมากๆเลยนะครับขอเสียงให้พี่แจมหน่อยครับ
ครับ ครับ และต้องบอกว่าไดมอนด์เนี่ยก็คืออีกศิลปินอีกหนึ่งคนจากค่าย onemusic นะครับที่กำลังมาแรงมากๆเหมือนกันก็ฝากติดตามผลงานของน้องด้วยนะครับขอเสียงกับไดมอนด์ครับ และอีกคนหนึ่งก็อยากสัมภาษณ์เหมือนกันนะแล้วก็รู้สึกหมั่นไส้เขาเบาๆในเรื่องนะครับน้องเหนือครับ stand up ครับน้องเหนือ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ดู เอ็ม วี เมื่อสักครู่นี้น้องเหนือ
ก็เมื่อกี้ก็คือดูครั้งแรกเลยพร้อมกับทุกคนนะคะก็
เออรู้สึกยังไงกับตัวเองบ้างในเรื่องอ่ะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายพี่แจมนะคะทุกคนนะคะอย่าอย่าโกรธอย่าเกลียดกันเลยนะคะมันเป็นบทนะคะ
เออมันเป็นบทมันเป็นบทเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝากแฟนๆดู เอ็ม วี ซีผลงานของเรา
ก็อันนี้เป็น เอ็ม วี แรกของเหนือเลยนะคะก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ไปปั่นวิวกันเยอะๆนะคะทั้งให้น้องเหนือให้พี่แจมเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนก็เต็มที่กับ เอ็ม วี นี้กันมากๆเลยค่ะ
น้องเหนือเชื่อพี่ไหม หลังจากที่คนได้ดู MV นี้ไปแล้ว น้องเหนือได้งานอีกเยอะเลยค่ะ เชื่อพี่ ขอเสียงกับน้องเหนือครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับ นี่คืออีกหนึ่งความพิเศษที่ทุกท่านรอคอย ที่คุณ